คอยนั่งยาวเด้อ ใน Carnival Row ซีซั่น2 ตอนที่ 7 ที่เมืองท่ารากูชา พวกกลุ่มกบฏนิวดอนได้จัดงานฉลองวันครบรอบการก่อตั้งคณะปฏิวัติ อิโมเจนกับอาเกอัสก็เลยแซงทำเป็นเต้นรำอย่างสนุกสนาน พวกเขาหาจังหวะและโอกาสหนีไปจากที่นี่ แต่ทว่าทันใดนั้นเสียงหวอเตือนภัยก็ดังขึ้น ที่ด้านนอกเรือเหาะของกองทัพของพวกแพ็กได้บุกมาถล่มที่นี่แล้ว และพวกกลุ่มกบฏก็เตรียมที่จะต่อสู้ อาเกอัสและอิโมเจนเลยตกกระไดพลอยโจร พวกเขาจะต้องไปรบกับคณะปฏิวัติด้วย ส่วนทางด้านไฟโล ดอมบี้กับเบอร์วิกได้พาไฟโลนั่งรถม้าออกมาจากคุก ซึ่งสภาพเมืองในตอนนี้เริ่มมีพวกมนุษย์มาเผาหุ่นฟางรูปพวกคิกประท้วงทางการให้กวาดล้างพวกโดโรให้หมด จนดอมบี้ได้ขอร้องไฟโลว่า ไฟโลถึงพวกเราจะเกลียดขี้หน้ากันนะแต่แกก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตฉัน แล้วก็ครอบครัวจากพวกแบล็กเรเว่น แกเป็นตำรวจที่เก่งที่สุดของพวกเรา ถ้าแกเชื่อใจฉัน ฉันก็จะเชื่อใจแก ฉันไม่ชอบพวกคิก แต่ฉันก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายเดโรนะ แกเห็นสภาพของที่นี่หรือเปล่า ทุกอย่างกำลังวุ่นวาย แกจะช่วยพวกฉันจับตัวคนร้ายได้หรือไม่ ไฟโลได้ตบปากรับคำกับดอมบี้ งานนี้เขาคงต้องเอาจริง เพื่อหาตัวสปาลาดที่ปลอมตัวปะปนอยู่ที่นี่ให้จงได้ ส่วนทางด้านวินเยตกับทัวมาลีน พวกเธอได้ไปหาบอสเจ้าของสังเวียนมวยเถื่อนใต้ดิน เพื่อติดต่อขอเรือหนีออกไปจากที่นี่ แต่ทว่าไอ้บอสมันก็หักหลัง มันก็รู้ว่าวินเยตหนีออกมาจากคุก มันก็เลยกะจะจับเธอไปส่งให้กับพวกเบิร์ก แต่ทว่าวินเยตเธอก็รู้ทัน เธอได้เอามีดจ่อเป้าของไอ้บอส ถ้าไม่ปล่อยเธอกับทัวมาลีนไป วินเยตเชือดเป้าไอ้บอสแน่ๆ และเมื่อวินเยตและทัวมาลีนหนีออกมาได้ ทั้งคู่กลับได้รับข่าวดี เมื่อพวกเฟทุกคนในเดโรรู้ว่า พวกแพ็กได้ถอนกำลังออกจากเทอร์นานอก อาณาจักรเก่าของพวกเฟไปแล้ว เพื่อไปต่อสู้กับพวกกลุ่มกบฏนิวดอน พวกเฟทุกคนรวมทั้งวินเยตและก็ทัวมาลีน ได้พบกับความหวัง พวกเธอจะได้กลับบ้านแล้ว ส่วนทางด้านไฟโล เขาก็ได้มานั่งกินเหล้าย้อมใจในบาร์ก่อนที่จะมีพวกโจรมาปล้นเอาเงินของเขา ไฟโลก็เลยจัดการอัดพวกมันจนร่วง แต่ทว่าอยู่ๆ ไฟโลก็รู้สึกสำนึกผิดขึ้นมา ก็ยืนรอให้พวกโจรมาอัดเขาได้เลยอยากจะทำอะไรเขาก็ได้เขาเคยเป็นตำรวจก็จับพวกคริสพวกเดียวกันเองเข้าคุกเขาอยากจะเป็นคนดีแต่ทว่าสมัยก่อนเขาฆ่าพวกสปาลาดทั้งที่พวกสปาลาดมาช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ ไฟโลโดนอัดจนกระทั่งน่วมจนกระทั่งดาเลียสแปลงเป็นมนุษย์หมาป่ามาช่วยชีวิตไฟโลเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่ดาเลียสจะพยายามพูดให้สติไฟโล ต่อจากนั้นไฟโลก็ได้พบกับวินเยตและวินเยตก็บอกกับไฟโลว่าเธอจะไม่อยู่ที่นี่แล้วเธอจะพาทัวมาลีนหนีไปจากที่นี่พวกเธอต้องการอยากจะกลับบ้าน พอเช้าวันรุ่งขึ้นไฟโลก็ได้พบกับดอมบี้และก็เบอร์วิกพวกเขามาถามความคืบหน้าของคดี ไฟโลก็เลยบอกว่าเขาอยากจะพบกับรันยัน รันยันเป็นคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาอาจจะเห็นตอนที่สปาลาสแปลงร่างกลับมาเป็นคนก็ได้ ว่าแล้วดอมบี้ก็เลยพาไฟโลไปพบกับรันยัน
Creed that their lives should be lived in
ไฟโลได้มาพบกับรันยันในโบสถ์ขณะที่งานศพของโจนาถูกจัดขึ้น รันยันได้ถามไฟโลว่านายมาที่นี่นายมาถามเรื่องสปาลากับฉันใช่ไหมล่ะฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันคือใครกันแน่ ไฟโลก็บอกว่าเปล่าผมมาที่นี่ผมอยากจะให้คุณจัดเรือให้กับผมสัก 2-3 ลำหน่อยจะได้ไหม พาพวกเฟแล้วก็คนในเดอะโรบางส่วนกลับไปที่เทอร์ทานอกบ้านเกิดของพวกเขาก่อนที่พวกเบิร์กจะฆ่าพวกเขาจนหมดที่นี่ หลังจากนั้นไฟโลก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับวินเยตว่าทางพวกเบิร์กตกลงจะหาเรือให้กับพวกเฟกลับไปที่บ้าน พวกเขาก็ไม่ได้อยากจะให้พวกเฟอยู่ที่นี่สักเท่าไหร่ ส่วนวินเยตเธอก็เลยถามไฟโลไปว่าไฟโลนายจะกลับไปที่เทอร์ทานอกกับฉันไหมล่ะพวกเราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันที่นั่น ไฟโลก็ตอบมาว่าไม่ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปทำอะไร ฉันน่ะเป็นลูกครึ่งเฟก็จริงแต่ถ้าว่าฉันไม่ได้ผูกพันกับที่นั่นเลยกลับไปเถอะวินเยต วินเยตเธอก็เลยได้แต่ขอบคุณไฟโลที่ช่วยทำทุกอย่างให้
Can't stand the fucking pigs.
พอเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเฟในเดโรก็ต่างดีใจกันใหญ่พวกเขาเก็บข้าวของเตรียมตัวกลับบ้านชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ขณะที่ขบวนผู้อพยพกำลังเดินออกมาวินเยตก็ได้เข้าไปคุยกับไฟโลอีกครั้งเธออยากจะให้ไฟโลไปกับเธอจริงๆไปเริ่มกันใหม่ที่นั่นเธอจะอยู่ข้างๆไฟโลตลอดไป จนกระทั่งไฟโลเริ่มใจอ่อนยอมไปอยู่ที่เทอร์ดานอกด้วยต่อจากนั้นเบอร์วิกก็ได้เข้ามาก็ขอร้องให้ไฟโลอยู่ที่นี่สปาลาสมันยังคงลอยนวลอยู่ไฟโลในสายตาของเบอร์วิกนั้นไม่ใช่พวกเฟ แต่ถ้าว่าไฟโลก็คือตำรวจเบอร์วิกนั้นเขานับถือไฟโลมากๆแต่ขณะที่ผู้อพยพกำลังจะขึ้นเรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อพวกกลุ่มแบ็คเรเว่นนำโดยเคนได้บุกมาปาระเบิดเพลิงเผาเรือแล้วก็เข้าต่อสู้กับพวกทหารของเบอร์ และไม่หนำซ้ำสปาลาสก็บุกมาที่นี่ด้วยมันโหดเหี้ยมและเป็นสุดยอดอสูรนักฆ่าจริงๆ มันฆ่าทหารที่นี่ตายไปหลายสิบคนและแต่ละคนก็ตายแบบเลือดสาดสยองขวัญส่วนผู้อพยพบางส่วนซึ่งเป็นพวกเฟ ก็พยายามที่จะบินหนีและกลายเป็นคนที่บินหนีก็จะถูกทหารพวกเบิร์กยิงตายกันจนหมด ทางด้านเบอร์วิกเขาก็ตามมาแล้วก็เข้าจับตัวเคนได้ทัน แต่ทว่าสปาลาสมันก็ดันตามมาแล้วก็ฆ่าเบอร์วิกจนไส้ทะลัก เบอร์วิกตายต่อหน้าต่อตาไฟโล ไฟโลเขาเริ่มชักจะไม่ไหว เมื่อเบอร์วิกอดีตตำรวจลูกน้องเก่าของเขาต้องมาตายแบบนี้หลังจากนั้นพวกกลุ่มแบ็กเลเว่นแล้วก็สปาลาสก็ถอยร่นกลับไป ไฟโลจะทำยังไงต่อไปล่ะครับเพื่อนๆ ใน Carnival Row ซีซั่น2 ตอนที่ 8 ไฟโลแทบคลั่งเมื่อเขาต้องมาเห็นเบอร์วิกคนที่ศรัทธาในตัวเขาต้องมาตายอนาถแบบนี้ เขาไม่ขอกลับไปกับวินเยตเขาจะตามจับตัวไอ้สปาลาสารเลวให้ได้
Dear, we really should get inside.
Is there a problem, officer?
ส่วนทางด้านอาเกอัตเขาได้กลับมาที่เมืองเบิร์กแล้ว อาเกอัตได้เล่าเรื่องการหนีของเขาให้กับลีโอนิดและก็ลุยซ่าเพื่อนของอิโมเจนฟังเขาได้เล่าว่าวันนั้นพวกเขาถูกกองทัพของพวกแพ็กถล่มพวกมันโหดมากมีทั้งปืนสั้นปืนยาวแล้วก็ปืนไฟ ไล่ฆ่าพวกกลุ่มกบฏนิวดอนทั้งอาเกอัตอิโมเจนแล้วก็เอสราก็หนีไปเรื่อยๆและต้องต่อสู้กับพวกทหารแพ็กระหว่างทางตลอดซึ่งหากพวกมันได้ฉีดยาเข้าที่ตัวแล้วมันจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าที่ดุร้ายแต่ถ้าว่าทุกคนก็ต่างต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดและรอดชีวิตมาจากเมืองท่ารากูชาได้ ซึ่งสภาพเมืองตอนนี้มันยับเยินลุกเป็นไฟ ไม่รู้ว่าพวกแพ็คหรือว่าฝ่ายกบฏจะชนะกันแน่ซึ่งอาเคอัตและก็อิโมเจนก็ทำได้แค่หนีต่อไปเท่านั้น ต่อจากนั้นทั้งสามคนก็หนีเข้ามาในทะเลทราย ที่นี่ธุรกันดารแผนการที่พวกเขาวางไว้ทุกอย่างต่างล้มเหลวแล้วพวกเขาก็จับพลัดจับผลูหนีออกมาแบบนี้ โดยที่เอสรามันก็เดินมาแล้วก็ปากเสียมาเรื่อยๆมันคอยด่าทอน้องสาวของตัวเองตลอดทางอิโมเจนเธอน่ะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเธอน่ะมันสาวทึนทึกรักสุขสบายวันๆทำอะไรบ้างรอจับแต่ผู้ชายเป็นผัวไม่ใช่แค่แกหรอกอาเกอัสขอแค่เป็นพวกคิดคนไหนก็ได้ที่มันรวยๆอิโมเจนน่ะเอาหมด อิโมเจนถึงกับอึ้งในคำพูดของเอสราพี่ชายของเธอ ทั้งสามคนต่างเดินมาจนกระทั่งมาเจอกับกองทหารของพวกแพ็กที่เดินมาทางนี้ทั้งอิโมเจนและก็อาเกอัสต่างซุ่มตัวแล้วก็แอบอยู่ แต่ว่าเอสรามันกลับบอกว่าเฮ้ยพวกเราควรมอบตัวกับพวกแพ็กนะพวกแพ็กน่าจะไว้ชีวิตเราพวกเราน่าจะเจรจากับพวกแพ็กได้ อาเกอัสเขาไม่ได้คิดแบบนั้นแบบนี้มันไม่ดีแน่ๆพวกแพ็กไม่รู้ว่ามาท่าไหน พวกมันอาจจะฆ่าพวกเราก็ได้ อาเกอัสก็เลยจัดการล็อกตัวเอสราเอาไว้แต่เอสรามันก็ไม่ยอมฟังคำสั่งมันพยายามที่จะตะโกนอิโมเจนเธอก็ไม่รู้ว่าเธอจะทำยังไงดีถ้าปล่อยไปแบบนี้พวกเขาน่าจะถูกพวกแพ็กฆ่าแน่ๆอิโมเจนก็เลยจัดการเอามือไปบีบจมูกแล้วก็อุดปากของเอสราเอาไว้ คราวนี้ทหารของพวกแพ็กก็เดินผ่านไปเรื่อยๆ ผ่านไปแต่ก็ไม่หมดสักทีเอสรามก็เริ่มทนไม่ไหวหน้ามันเริ่มเขียวแล้วก็ชักดิ้นชักงออิโมเจนเธอก็ไม่ยอมเอามือออกสักที สุดท้ายเอสราก็ขาดอากาศหายใจตาย และเอสราก็ตายต่อหน้าต่อตาอิโมเจนน้องสาวของเขา โดยอิโมเจนเธอก็ไม่ตั้งใจที่จะฆ่าพี่ชายของเธอแบบนี้เหมือนกัน ต่อจากนั้นทั้งคู่ก็ถูกพบตัวโดยกองทหารฝ่ายปฏิวัตินำโดยแคสเตอร์ และแคสเตอร์ก็จับทั้งคู่มัดมือลากมากับรถม้ากลับมาเพื่อรับโทษ ทั้งคู่เดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงแม่น้ำที่เต็มไปด้วยซากศพคนตาย ใครที่ทรยศฝ่ายปฏิวัติทำงานให้กับลีโอโนล่าและหนีไป โทษก็คือต้องประหารตายที่นี่ แคสเตอร์ได้สั่งให้ทั้งคู่อุ้มศพของเอสราไปทิ้งรวมกับซากศพของคนอื่นๆต่อจากนั้นลีโอโนราก็เข้ามาอิโมเจนเธอก็เลยบอกว่าเธอฆ่าฉันได้เลยนะลีโอโนราอย่าจับฉันไปขังคุกฉันอยากจะได้อิสรภาพ ลีโอโนราเธอก็บอกว่าฉันไม่ฆ่าเธอหรอกนะอิโมเจนพวกเราน่ะมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกัน ฉันจะส่งเธอและก็อาเกอัสกลับไปที่เมืองเบิร์ก เธอจะไปที่นั่นด้วยตำแหน่งทูตของฉัน พวกเธอจะต้องบอกพวกเบิร์กให้ยุติแล้วก็ยอมรับในประเทศของฉันให้ได้ เพราะหากพวกมันไม่ยอมรับ พวกเบิร์กจะต้องเตรียมรับกับพายุไฟของกองทัพปฏิวัติ พวกฉันจะไปฆ่าพวกมันให้ถึงที่ คราวนี้อิโมเจนก็เลยกลายไปเป็นทูตของฝ่ายปฏิวัติ และด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เล่ามา อิโมเจนกับอาเกอัสก็เลยสามารถกลับมาที่เมืองเบิร์กได้สำเร็จด้วยความรวดเร็ว โดยเรือเหาะของกองทัพปฏิวัตินิวดอน และอิโมเจนก็ได้พบกับรันยัน ที่ออกมาต้อนรับเธอในฐานะของทูตฝ่ายปฏิวัติ ข้อเสนอของอิโมเจนกับกองทัพปฏิวัติก็คือ เบิร์กจะต้องยอมรับฝ่ายปฏิวัติก่อน เลิกให้การสนับสนุน และยกเลิกการเป็นพันธมิตรกับพวกแพ็กทันที ฝ่ายปฏิวัติถึงจะไม่เห็นฝ่ายเบิร์กเป็นศัตรู พวกปฏิวัติต้องการสันติภาพเท่านั้น ซึ่งอิโมเจนเธอก็ทำหน้าที่ของเธอดีมากๆ เธอเจรจาเก่ง ฝีปากของเธอเก่งจนชนิดที่ว่ารันยันต้องยอมรับนับถือ และเมื่อพวกเพื่อนๆของอิโมเจนได้เห็นอิโมเจนที่บ้าน พวกเขาก็ต้องตกใจใหญ่ อิโมเจนรอดชีวิตมาได้ยังไงนี่ เธอน่าจะตายไปแล้ว แต่ทว่าอิโมเจนในตอนนี้ เธอต้องก้ำกลืนฝืนทนทำหน้าที่ของทูตฝ่ายปฏิวัติ เพราะว่ามีแคสเตอร์คอยดูการทำงานของเธออยู่ ส่วนทางด้านไฟโล เขาก็ได้มาดูสภาพอันยับเยินของท่าเรือ ที่โดนพวกแบ็คเรเว่นแล้วก็สปาลาถล่มจนย่อยยับ เรือที่จะใช้ขนผู้อพยพถูกไฟไหม้ และทุกคนยังคงต้องติดอยู่ในเดโรต่อไป ต่อจากนั้นดอมบี้ก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ต่อยไฟโร เขาได้บอกว่าแกไอ้ไฟโล แกปล่อยให้ไอ้เบอร์วิกมันตายได้ยังไงวะ มันเป็นคนที่รักและเคารพแกมากที่สุด ไฟโลก็เลยตอบว่าผู้ชาย ไอ้สปาราที่มาที่ท่าเรือนี้มันเป็นผู้ชาย การฆ่าของพวกสปาราน่ะมันต่างกัน ผู้หญิงจะฆ่าแบบอื่น แต่ผู้ชายจะฆ่าโดยการฟันที่กระดูกสันหลัง ตอนนี้ไฟโลเขาไม่สนใจอะไรแล้ว เขาจะตามหาตัวจริงของไอ้สปาราสให้เจอให้ได้ ต่อจากนั้นไฟโรก็ได้มาพบกับรันยัน รันยันเขาได้บอกว่า ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชะลอให้เรือออกจากท่าเรือนี้ให้ช้าที่สุด เพราะว่าเขารู้แผนการชั่วของพวกเบิร์ก ในเรือมันไม่ใช่มีแค่ผู้อพยพพวกเฟเท่านั้น แต่กองทหารของพวกเบิร์กจะติดตามไปที่นั่นด้วย ในเมื่อพวกแพ็กออกไปจากเทอร์ทานอก อาณาจักรของพวกเฟแล้ว พวกเบิร์กก็คิดจะฮุบเอาแผ่นดินตรงนั้นเอาไว้ซะเอง รันยันเขาก็เลยทำทุกอย่างให้ช้าเอาไว้ เพื่อเขาจะสามารถกล่อมสภาได้ แต่ทว่าทุกอย่างมันก็พลิกผันเมื่อกองเรือที่พวกเบิร์กส่งไปก่อนหน้านี้กลับโดนพวกกองทัพฝ่ายปฏิวัตินิวดอนจัดการศพทหารของพวกเบิร์กลอยเคว้งกลับมาติดฝั่งของฝ่ายเบิร์ก พวกปฏิวัติกำลังจะมาที่นี่ข้ออ้างสันติภาพอาจจะไม่จริงก็ได้หากกองทัพฝ่ายปฏิวัติสามารถชนะพวกแพ็กได้จริงๆ
Roll is it?
Vignette?
ส่วนทางด้านวินเยตเธอก็พยายามติดต่อกับพวกแบล็กเรเว่น พอเธอเจอกับเคนวินเยตก็พุ่งอัดเคนทันทีแต่ทว่ากลายเป็นฝ่ายวินเยตที่พ่ายแพ้เธอโดนเคนอัดจนสลบและพาตัวเธอออกไป พอวินเยตเธอฟื้นสติขึ้นมาเธอก็ได้พบว่าตัวเองถูกจับมัดขึงเอาไว้เคนได้พูดว่าเธอมันโง่จริงๆเลยนะวินเยตเธอจะพาทุกคนไปถูกขังที่นั่น พวกเบิร์กมันไม่มีสัจจะมันพาทหารลงเรือไปกับพวกเราด้วยพอถึงที่นั่นพวกเราก็จะถูกจับและพวกมันก็จะยึดแผ่นดินของพวกเราไปของพวกมันซะเองมันเลวจริงๆไอ้พวกเบิร์กสารเลว วินเยตเธอก็เลยบอกว่าเคนแล้วจะให้พวกเราทำยังไง อยู่ที่นี่มันก็มีแต่ตายกับตายกลับไปสู้ตายที่บ้านมันยังจะดีกว่าอยู่ที่นี่พวกเราก็มีแต่แพ้กับแพ้นะเคน เคนเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นเขาก็ได้แต่ยิ้มและเขาก็บอกกับวินเยตว่า เราจะไม่แพ้แล้วนะวินเยตเพราะตอนนี้พวกเรากำลังจะมีเพื่อนใหม่ ว่าแล้วลีโอโนราหัวหน้าของกองทัพปฏิวัตินิวดอนก็เข้ามาที่นี่อ้าวสงครามสามฝ่ายกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับเพื่อนๆเอ้ยมาเจอกันแล้วจบ